สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผมเกษตรอินดี้เกษตรไอเดียทำการเกษตรง่ายๆสไตล์ออซซี่ครับ นี่คือผักกาดหอมครับ อายุ สิบห้า วันเพิ่งย้ายจากกระถางไซส์เล็กมาเป็นกระถางที่ไซส์ใหญ่ขึ้นครับ หลังจากที่ย้ายมาแล้วครับผมจะใช้ฟางมาคลุมหน้าดินครับ มีคอมเมนต์ถามเข้ามาว่าทำไมต้องใช้ฟางหรือเศษหญ้าแห้งหรือว่าเศษใบไม้แห้งมาคลุมหน้าดินเวลาปลูกพืชผักคำตอบก็คือ หนึ่ง ช่วยป้องกันไม่ให้แสงแดดมากระทบกับผิวดินโดยตรง หากแสงแดดกระทบกับผิวดินโดยตรงจะทำให้ผิวดินร้อน เมื่อผิวดินร้อน รากเขาก็จะหนีลงไปในชั้นใต้ดินที่ลึกขึ้น เมื่อเราให้ปุ๋ยหรือน้ำรากเขาก็จะไม่ได้รับเลยทันที ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการสังเคราะห์แสงและการเจริญเติบโต สอง ช่วยป้องกันไม่ให้สิ่งสกปรกหรือเศษดินกระเด็นขึ้นมาติดใบของพืชผักที่เราปลูก โดยเฉพาะพืชผักที่เรากินใบนั่นเองครับ ติดตามคลิปการปลูกพืชผักไร้สารพิษไว้รับประทานเองที่บ้านสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดได้แบบเต็มๆได้ที่ช่อง YouTube เกษตรอินดี้และเพจเกษตรอินดี้เกษตรไอเดีย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน